อยากรู้ว่าใครมาแอบใช้ Facebook ของเรา มีวิธีเช็ค แล้วถ้าเช็คเจอแล้ว เราจะมาจัดการยังไงนั้น ตามหนึ่งเข้าไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่ Facebook เมื่อเปิด Facebook ขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราไปที่ขีดสามขีดมุมขวาบนครับ ถ้าเป็น iPhone จะอยู่ด้านล่างนะครับ ให้เรากดไปที่ขีดสามขีด หลังจากนั้นเลื่อนไปล่างสุดครับ ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปที่การตั้งค่า ไปที่การรักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบ ไปที่อุปกรณ์ที่คุณเข้าสู่ระบบอยู่ กดเลือกทั้งหมด เราก็จะเห็นเราเคยเข้าอุปกรณ์ตัวไหนไว้บ้างนะครับ ในที่นี้นะครับของหนึ่งก็จะมีคอมพิวเตอร์ iPhone แล้วก็อุปกรณ์ที่ไม่ทราบประเภทนะครับ อุปกรณ์ที่ไม่ทราบประเภท ที่เขาระบุแบบนี้ก็คือทางระบบ Facebook เขาไม่ทราบว่าเราเข้าด้วยมือถือประเภทไหนนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเข้าผ่านแอปอื่นๆที่นอกเหนือจากแอป Facebook นะครับ ดังนั้นแอป Facebook เขาถึงไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าเข้าอุปกรณ์ตัวไหน อุปกรณ์ที่ว่านี้ก็หมายถึงคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์มือถือที่เป็น Android หรือว่าโทรศัพท์มือถือที่เป็น iPhone นะครับ ก็จะเป็นประเภทแบบนี้นะครับ เขาถึงได้ระบุว่าอุปกรณ์ไม่ทราบประเภทนะครับ แล้วตัวต่อมาก็จะเป็น Android เห็นไหมครับ เขาก็จะระบุเลยแล้วก็ระบุพิกัดไว้ให้ด้วยนะครับ นะฮะว่าเราเคยใช้ประเภทไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการตรวจเช็คนะครับ ทีนี้เราก็ต้องรู้นะครับว่าเราเคยเอา Facebook ของเราเนี่ยไปล็อกอินในมือถือเครื่องไหนบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจำไม่ได้หรือว่าเราดูแล้วเนี่ยเราไม่เคยเข้าเลยนะ แล้วอยู่ๆมันโชว์ขึ้นมาแบบนี้ได้ยังไงนะครับอ่ะอย่างเช่นในในที่นี้ครับ เดี๋ยวหนึ่งยกตัวอย่างให้ดู สมมุติว่าบน พี ซี เครื่องนี้หนึ่งไม่เคยเอาไปเข้าเลยนะครับหนึ่งเคยแต่ใช้บนโทรศัพท์มือถือของหนึ่งนะครับ ดังนั้นเมื่อท่านผู้ชมเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เมื่อเรารู้ว่าอุปกรณ์ตัวไหนไม่ใช่ของเรา ให้เราไปกดที่จุดสามจุดครับ ตรงตำแหน่งอุปกรณ์ที่ไม่ใช่ของเรา เขาก็จะมีตัวเลือกขึ้นมาให้เลือกครับว่ารักษาความปลอดภัยกับออกจากระบบครับ จะมีสองตัวนี้นะครับ ตัวแรกเดี๋ยวหนึ่งจะบอกวิธีการออกจากระบบก่อนนะครับ เราก็กดออกจากระบบ ตอนนี้อุปกรณ์ตัวนั้นออกไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่เขาใช้ Facebook ของเราบนคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นอยู่ จะใช้ไม่ได้แล้วนะครับ จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อจะต้องใส่รหัสผ่านเพื่อล็อกอินเข้าไปใหม่นะครับ มาดูวิธีการเอา iPhone หก ออกจากระบบไปด้วยนะครับ กดไปที่จุดสามจุด แล้วให้เรากดไปที่ ออกจากระบบตอนนี้เลยก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้หนึ่งจะพาทุกท่านเข้าไปดูรักษาความปลอดภัยครับ กดไปที่รักษาความปลอดภัย กดไม่ใช่คุณ ก็จะมาในหน้านี้นะครับ ให้เราไปกดรักษาความปลอดภัยของบัญชี ก็จะเป็นขั้นตอนการเริ่มต้นต่างๆ ในการรักษาความปลอดภัยของเรานะครับ กดเริ่มต้นใช้งาน เขาก็จะตรวจเช็ครายละเอียดต่างๆ ว่าเราเคยเข้าอุปกรณ์เครื่องนี้วันที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ก็จะมีการนำ Facebook ตัวนี้ไปใช้อะไรบ้างนะครับ เขาก็ถามรายละเอียดเรานะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านอาจจะมองว่ามันยุ่งยาก ไม่อยากจะมานั่งตอบคำถามอะไรต่างๆ ให้มากมายนะครับ วิธีแก้ปัญหาที่ง่ายกว่านี้นะครับ กด back กลับไปครับ พอกดย้อนกลับมาแล้วนะครับ ทีนี้เราไม่ต้องไปรักษาความปลอดภัยก็ได้ครับ เรามากดออกจากระบบ ตอนนี้ iPhone หก ตัวนั้นออกไปแล้วนะครับ ถ้า iPhone หก เครื่องนั้นจะกลับเข้ามาใช้ใหม่ได้ ก็ต้องใส่ Password กลับเข้ามาให้ได้นะครับ หลังจากที่เราเอาอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยออกไปจาก Facebook ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาหาวิธีการแก้ไขป้องกันไม่ให้เขากลับเข้าสู่ระบบได้อีกนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เขาแฮ็กของเราไป เขาจะต้องรู้ password ของเราแน่นอนครับ ดังนั้นเราจะต้องทำการเปลี่ยนแปลง password ของเราใหม่นะครับ วิธีการเปลี่ยนแปลง password นะครับทำดังต่อไปนี้ กด back กลับไปครับ ให้เรามาในหน้ารักษาความปลอดภัยและการเข้าสู่ระบบนะครับ มาที่ การเข้าสู่ระบบเปลี่ยนรหัสผ่านตรงนี้ครับ กดเข้าไป วิธีนี้จะเป็นวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านใน Facebook ของเรานะครับ ให้เราใส่รหัสผ่านปัจจุบันของเราลงไปครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านปัจจุบันของเราลงไปเสร็จแล้ว ทีนี้ให้เราใส่รหัสผ่านใหม่ของเราครับ แล้วก็ใส่รหัสอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อเป็นการยืนยัน เมื่อใส่เสร็จทั้งสามช่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่องบนเป็นรหัสผ่านเก่า สองช่องล่างนี้จะเป็นรหัสผ่านใหม่ ดังนั้นกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ ตรวจทานอุปกรณ์อื่นๆ กดติ๊ก กดดำเนินการต่อ ในที่นี้นะครับ จะมีเครื่องอื่นๆที่ใช้รหัสผ่านเก่าของเราใช้งานอยู่นะครับ หรือว่าถูกเข้าค้างอยู่ในระบบอยู่นะครับ ให้เรามากดตรงนี้ครับ ออกจากระบบทุกอุปกรณ์ กดยืนยันออกจากระบบ ทีนี้เครื่องที่เราเคยใช้งานใน Facebook เครื่องอื่นๆ ด้วยรหัสผ่านเก่า หรือใครแฮ็กของเราไป หรือมีคนแอบใช้ Facebook ของเราอยู่ จะถูกล็อกเอาท์ออกทั้งหมดเลยนะครับ มีเครื่องนี้เครื่องเดียวเท่านั้นที่ยังคงใช้งาน Facebook ของเราได้ แล้วก็เป็นรหัสผ่านใหม่ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการดูแล้วก็วิธีการป้องกันแก้ไข หลังจากที่เราพบเจอว่ามีคนแอบใช้ Facebook ของเรานะครับ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถตรวจเช็คได้แล้วว่าใครมาแอบใช้ Facebook ของเรา พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี ติดตามเทคนิคดีๆได้ใน หนึ่ง โมบายมวกเหล็ก บน channel ของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คลิปดีๆ มีสาระด้วยนะครับ สวัสดีครับ